ทำไมประตูหนีไฟห้ามเปิดทิ้งไว้ จากเหตุการณ์ไฟไหม้คอนโดแถวปิ่นเกล้าเมื่อเร็วๆนี้ แม้จะควบคุมเพลิงไว้ได้ แต่เป็นที่น่าเสียใจเพราะมีผู้เสียชีวิต หนึ่งในสาเหตุที่ถูกพูดถึง ก็คือมีคนเปิดประตูหนีไฟค้างไว้ แต่แค่เปิดประตูไว้มันอันตรายขนาดนั้นเลยหรือ จริงๆ แล้วอาคารที่มีตั้งแต่ 4 ชั้นขึ้นไปหรือ 3 ชั้นที่มีดาดฟ้า พื้นที่มากกว่า 16 ตารางเมตร กฎหมายบังคับให้ต้องมีบันไดหนีไฟ ประตูหนีไฟ พร้อมระบบไฟฉุกเฉิน ประตูพวกนี้จะถูกออกแบบให้ผลักออกจากในอาคารได้ทางเดียว และต้องปิดสนิทเสมอ เพราะถ้าเปิดค้างไว้อันตรายมี 2 อย่าง 1. เสี่ยงโดนโจรเข้ามาทางบันไดหนีไฟ เพราะมันเชื่อมกับโครงสร้างภายนอกอาคารโดยตรง 2. อันตรายจากควันไฟ ตรงบันไดหนีไฟจะมีการติดตั้งพัดลมอัดอากาศเพื่อสร้างแรงดันไว้ กันไม่ให้ควันลอยเข้ามาเวลาเกิดเหตุ แต่ถ้าประตูถูกเปิดทิ้งไว้ ควันก็จะย้อนเข้ามาได้ อาจทำให้ผู้อพยพสำลักควันและเสียชีวิตได้ ดังนั้นอย่าคิดว่าเปิดไว้แค่แป๊บเดียวไม่เป็นไร เพราะประตูหนีไฟไม่ได้มีไว้เพื่อความสะดวก แต่มีไว้เพื่อให้ทุกคนรอด